ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ
ผู้หญิง ถึงผู้หญิงมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ทั้งร้อนทั้งแดดแรงไปดูวิธีเลือกแว่นกันแดดดีไหมคะตามน้องแฟรี่ไปเลยค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
อ้าวไม่ใช่ข่าวอีก
แพทย์หญิงวทัญว์ญุดี ธนวิสุทธิ์จักษุแพทย์โรงพยาบาลสมิติเวชบอกว่าแสง UV เป็นแสงที่อันตรายต่อดวงตามาก ถ้าเราไม่ป้องกันและได้รับแสง UV เป็นเวลานานหรือจำนวนมาก ก็จะมีผลทำให้เป็นโรคต้อลมและต้อเนื้อที่ตาได้ค่ะ
ถ้าเกิดหนูไปมองจ้องพระอาทิตย์โดยตาเปล่าเนี่ย แสงรังสี UV มันจะ burn จุดเหมือนเผาเลยค่ะ จุดโฟกัสของน้องให้สามารถบอดได้เลยพอเจอแสงจ้ามันก็หุบเล็กเพื่อแบบป้องกันตาค่ะทีนี้ถ้าเกิดหนูไปใส่แว่นกันแดดที่แบบดำแล้วไม่กัน UV เนี่ย มันก็ sense ว่าแสงร่มถูกไหมคะมันก็ขยายใหญ่ UV ก็เข้าเต็ม
โอ้โห ฟังคุณหมอแบบนี้แล้ว แฟรี่ว่าแว่นกันแดดนั้นสำคัญมาก โดยเฉพาะต้องเลือกแว่นที่ดี สามารถป้องกันแสง UV ได้จริงๆ แต่สำหรับผู้หญิงอย่างเรา นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้ว ความสวยความงามก็สำคัญไม่แพ้กัน งั้นมาเลือกแว่นกันแดดไปพร้อมๆกับแฟรี่เลยค่ะ
พี่คือเจ้าของร้านใช่ไหมคะสวัสดีค่ะอยากรู้ถึงวิธีการเลือกแว่นค่ะจะเลือกยังไงให้เหมาะสมกับรูปหน้าของเราล่ะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เอาหน้ายาวก่อนนะคะ
ค่ะ
หน้ายาวนี่ก็คืออันนี้เลยค่ะเป็นทรงเหลี่ยมฮะแล้วเป็น oversize
อ๋อ
นะคะแล้วใส่แล้วมันจะแบบแว่นนี่มันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้จะทำให้หน้าเนี่ยดูไม่ยาวมากเป็นสีดำด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อต้องสีดำถึงจะดีที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นสีขาวสีน้ำตาลมันยิ่งทำให้หน้าเราดูยาวขึ้นไปอีกอะค่ะอันนี้เรามาที่หน้ากลมนะคะ
อ๋อ ค่ะ
มีอะไรชี้ๆขึ้นไปหน่อยจะทำให้หน้าเขาดูเรียวขึ้นนิดนึง
อ๋อคือที่ตรงช่วง
อืมค่ะ อันนี้ดีไซน์เขาจะเป็นชี้ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างจะน่ารักกว่า
ด้านข้างของแว่นค่ะ ต้องชี้ขึ้นนิดนึง
ใช่ค่ะจะทำให้หน้าดูเรียวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกำลังน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
จะทำให้ อ๋อ แล้วสีล่ะคะ
ได้หมดอะค่ะ คนหน้ากลมจะใส่แว่นสีง่าย
มาถึงอีกหนึ่งใบหน้าค่ะก็คือเป็นใบหน้าแบบเหลี่ยมค่ะจะต้องใส่แบบไหนดีคะ
ค่ะ ใส่กลมเลยค่ะ
ใส่กลมเลย
ค่ะใส่กลมๆแต่มีดีไซน์อย่างนี้นะคะมันจะน่ารักกว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไอที่เรียกว่ามีดีไซน์ก็คือ
คืออะไรที่ประหลาดประหลาดนิดนึงมันก็จะทำให้หน้าก็ดูเอ้ยมีอะไรน่าสนใจขึ้นนะ
และสำหรับผู้ที่มีใบหน้าเรียวล่ะคะอันนี้
โอ้อันนี้แบบเป็นใบหน้าที่หาแว่นได้ง่ายที่สุดนะคะ
อ๋อ
คืออยากใส่รูปอะไรก็ได้
และถ้าพูดถึงเทรนด์ในตอนนี้ล่ะคะแว่นแบบไหนที่กำลังฮิตเลยค่ะพี่น้ำคะ
ค่ะ จริงๆแว่นที่กำลังฮิตเนี่ยนะมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ ยังไงอะใส่แล้วมันแบบคล้ายๆแฟนตาซีนิดๆหรือไม่ก็เป็นลายปริ้นสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า Spring Summer นี่มันจะเป็นปริ้นเป็นดอกไม้เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
แว่นก็ทำด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นเทรนด์แว่นของปีนี้นะคะคือต้องเป็น cat eye แล้วสีต้องเป็นแบบสีจะเป็นพวกพาสเทลหรือไม่ก็แดงสดแล้วเลนส์ต้องเป็นประหลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเป็นเทรนด์แว่นของ Spring Summer ถึง Autumn Winter อะค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
หน้าร้อนนี้คุณสาวๆก็อย่าพลาดที่จะหาแว่นกันแดดมาใส่กันนะคะ จะได้สวยและสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคันไซออปติกด้วยนะคะสยามสแควร์ซอย
ค่ะ
2 ค่ะ
แหมพี่น้ำนี่เป็นคนขายแว่นที่เปรี้ยวที่สุดที่เคยเห็นน่ะ
แหมแว่นเยอะมาก
เปรี้ยวมากนะ
ก็ขายเนี่ยแหละที่ชมพู่ใส่ที่เป็นกล้วยใหญ่ๆเป็นตัว
เออ
เชอรี่หรืออะไรเงี้ยหรือว่ามีอะไรติดหัวเต็มไปหมดอ่ะ
อ่า อ่า
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากแต่แว่นตากันแดดดีควรใส่
จากที่นี่เอง
อืม
จริงๆอย่าไปคิดว่าอุ๊ยอายเอยหรืออะไรอย่างงี้มันป้องกันได้
ถนอมสายต
ใช่ใช่
ได้ทุก
า
เออ
อย่างต้อลมต้อแดดฝุ่นเฟินได้หมด
ค่ะ
จริงแล้วตีนกาก็ไม่ขึ้นด้วย
นะฮะ
ต้อด้วย
ใช่
จริงเพราะเราจะได้ไม่ต้องหยี
ใช่
อายุ
ตายไง
ตาไม่หยีนะ
ขนาดนี้ต้องคุยเรื่องต้อแล้วนะ
ถูก
นี่เราคุยกันมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นจนคุยเรื่องต้อแล้วอะ
ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ